บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเย่า เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
ต่อหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ต่อหน้าดวงวิญญาณวีรชนผู้ราชเจ้า ข้าพเจ้า นักศึกษาวิชาแฝงสมัครความกัน ขอปฏิญาณว่า ข้าพเจ้า จะรับใช้ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และจะพิทักษ์รักษาไว้ ด้วยชีวิต
จากคำปฏิญาณตนของนักศึกษาวิชาทหารดังกล่าวบ่งบอกถึงภาระหน้าที่อันสำคัญยิ่งของพวกเขาในฐานะกำลังพลสำรองของกองทัพที่จะปกป้องเทิดทูนและรักษาไว้ซึ่งเอกราชของชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์การที่จะทำให้นักศึกษาวิชาทหารเป็นกำลังพลสำรองที่มีประสิทธิภาพได้นั้นจะต้องผ่านขั้นตอนการฝึกฝนอบรมตามลำดับเริ่มจากการรับสมัครนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 1 และรับรายงานตัวนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 2 ถึงชั้นปีที่ 5 ในห้วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายนของทุกปีจากนั้นเริ่มทำการฝึกสอนภาคปกติตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนพฤศจิกายนเรื่องที่ทำการฝึกประกอบด้วยการฝึกเบื้องต้นวิชาทหารทั่วไปการฝึกวิชาอาวุธและการฝึกวิชายุทธวิธีจนครบระยะเวลาตามหลักสูตรจำนวน 80 ชั่วโมงการประเมินผลการฝึกประกอบด้วยการสอบภาคปฏิบัติภาคทฤษฎีและการฝึกภาคสนามการฝึกภาคสนามเป็นขั้นตอนที่สำคัญเพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารนำความรู้ที่ได้รับจากการฝึกภาคปกติมาปฏิบัติในภูมิประเทศจริงเป็นการเสริมสร้างประสบการณ์และความเป็นผู้นำเป็นพื้นฐานในการเข้ารับการฝึกในระบบกำลังสำรองต่อไปโดยดำเนินการในห้วงเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมของทุกปีทั้งนี้หน่วยบัญชาการรักษาดินแดนได้จัดตั้งกองอำนวยการฝึกภาคสนามเพื่อทำการฝึกนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 2 ชั้นปีที่ 3 ทั้งชายหญิงในส่วนกลางชั้นปีที่ 4 ชั้นปีที่ 5 ทั้งชายหญิงทั่วประเทศณค่ายฝึกนักศึกษาวิชาทหารเขาชนไก่การดำเนินการฝึกภาคสนามนักศึกษาวิชาทหารประจำปีการศึกษา 2553 หน่วยบัญชาการรักษาดินแดนได้ทำการฝึกตั้งแต่วันที่ 3 มกราคมจนถึงวันที่ 12 มีนาคม พุทธศักราช 2554 โดยมีนักศึกษาวิชาทหารเข้ารับการฝึกรวมทั้งสิ้น 64,608 นายนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 2 ชายมีจำนวน 25,167 นายแบ่งเป็น 50 ผลัดทำการฝึกผลัดละ 3 วันโดยมีความมุ่งหมายให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ลูกแถวและปูพื้นฐานการเป็นผู้นำหน่วยระดับหมู่ได้เรื่องสำคัญที่ทำการฝึกประกอบด้วยบุคคลทำการรบในเวลากลางวันและกลางคืนรูปขบวนของหมู่ปืนเล็กและผ้าสัญญาณการเดินการพักแรมและการระวังป้องกันนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 3 ชายมีจำนวน 21,477 นายแบ่งเป็น 40 ผลัดทำการฝึกผลัดละ 5 วันโดยมีความมุ่งหมายให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ผู้บังคับหมู่ได้เรื่องสำคัญที่ทำการฝึกประกอบด้วยการยิงปืนด้วยกระสุนจริงในสนามพันนิ้วการฝึกบุคคลทำการรบในเวลากลางวันและกลางคืนการดำรงชีพในป่าการฝึกทางยุทธวิธีระดับหมู่ปืนเล็กในการเข้าตีตั้งรับและถอนตัวการทดสอบกำลังใจกระโดดหอสูง 34 ฟุตการข้ามลำน้ำด้วยสะพานเชือกการฝึกข้ามเครื่องกีดขวางนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 4 ชายมีจำนวน 4,677 นายแบ่งเป็น 8 ผลัดทำการฝึกผลัดละ 7 วันโดยมีความมุ่งหมายให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ระดับรองผู้บังคับหมวดได้เรื่องสำคัญที่ทำการฝึกประกอบด้วยการติดต่อสื่อสารการใช้แผนที่และเข็มทิศการปฐมพยาบาลและเวชกรรมป้องกันการข้ามลำน้ำเร่งด่วนการฝึกไต่หน้าผาการลงทางดิ่งและเลื่อนช่วยชีวิต การยิงปืนผลัดกันการฝึกปัญหาต่อเนื่อง 48 ชั่วโมงทำการฝึกในเรื่องการลาดตระเวนหาข่าวการตั้งฐานปฏิบัติการการซุ่มโจมตีการตีโฉบฉวยการรับของทางอากาศนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 5 ชายมีจำนวน 4,194 นายแบ่งเป็น 8 ผลัดทำการฝึกผลัดละ 7 วันโดยมีความมุ่งหมายให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ผู้บังคับหมวดได้เรื่องสำคัญที่ทำการฝึกประกอบด้วยหน้าที่ของผู้บังคับหมวดทุ่นระเบิดกับระเบิดการ
เราจะเข้าโจมตีในเวลา 5:00
สิงโตสิงโตจากจง
ติดต่อสื่อสารการยิงปืนในป่าการยิงปืนพกขนาด 11 มิลลิเมตรการยิงปืนกล M60 ขนาด 7.62 มิลลิเมตรการยิงปืนในเวลากลางคืนการปรับการยิงปืนใหญ่และเครื่องยิงลูกระเบิดการฝึกใช้เครื่องมือหาพิกัดจากดาวเทียมการฝึกทางยุทธวิธีด้วยเครื่องช่วยฝึกปืนเพนบอลการฝึกทางยุทธวิธีระดับหมวดปืนเล็กในการเข้าตีตั้งรับและถอนตัวชมการตรวจสภาพความพร้อมรบและสาธิตการเข้าตีระดับหมวดปืนเล็ก สำหรับนักศึกษาวิชาทหารหญิงมีความมุ่งหมายให้มีความรู้ในวิชาทหารเพื่อสนับสนุนงานด้านการข่าวอาสาสมัครช่วยรบเช่นการปฐมพยาบาลเวชกรรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นต้น นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่2หญิงมีจำนวน864นายแบ่งเป็น2ผลัดทำการฝึกผลัดละ3วันเรื่องสำคัญที่ทำการฝึกประกอบด้วยการปฐมพยาบาลการฝึกบุคคลทำการรบในเวลากลางวันและกลางคืนการพัฒนาประชาสัมพันธ์นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่3หญิงมีจำนวน 1,143 นายแบ่งเป็น2ผลัดทำการฝึกผลัดละ3วันเรื่องสำคัญที่ทำการฝึกประกอบด้วยการปฐมพยาบาลและเวชกรรมป้องกันการติดต่อสื่อสารการใช้แผนที่และเข็มทิศการทดสอบกำลังใจกระโดดหอสูง34ฟุตการข้ามลำน้ำด้วยสะพานเชือกการฝึกยิงปืนด้วยกระสุนจริงสนามพันนิ้วนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่4หญิงมีจำนวน 3,094 นายแบ่งเป็น7ผลัดทำการฝึกผลัดละ5วันเรื่องสำคัญที่ทำการฝึกประกอบด้วยการปฐมพยาบาลการยิงปืนฉับพลันการฝึกไต่หน้าผาการลงทางดิ่งการทดสอบกำลังใจกระโดดหอสูง34ฟุตการข้ามลำน้ำด้วยสะพานเชือกการฝึกบุคคลทำการรบในเวลากลางวันและกลางคืนการดำรงชีพในป่านักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่5หญิงมีจำนวน 2,992 นายแบ่งเป็น5ผลัดทำการฝึกผลัดละ5วันเรื่องสำคัญที่ทำการฝึกประกอบด้วยการปฐมพยาบาลการบริการสายแพทย์ทางยุทธวิธีการติดต่อสื่อสารการยิงปืนพกขนาด 11 มิลลิเมตรการยิงปืนในเวลากลางคืนการใช้แผนที่และเข็มทิศการฝึกใช้เครื่องมือหาพิกัดจากดาวเทียมการฝึกทางยุทธวิธีด้วยเครื่องช่วยฝึกปืนเพนบอลชมการตรวจสภาพความพร้อมรบและการเข้าตีระดับหมวดปืนเล็ก หลักสูตรกระโดดร่มแบบพาราเซลมีความมุ่งหมายเพื่อเพิ่มพูนความสามารถพิเศษให้กับนักศึกษาวิชาทหารโดยคัดเลือกนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 4 ชายและหญิงทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคเข้ารับการฝึกจำนวน 400 นายทำการฝึก 7 วันประกอบด้วยการบังคับร่ม การลงพื้น2ฟุตการลงพื้น4ฟุตการลงพื้นรอบวิ่งและการกระโดดร่ม การฝึกนักศึกษาวิชาทหารประจำปีการศึกษา 2553 หน่วยบัญชาการรักษาดินแดนได้กำหนดนโยบายที่สำคัญดังนี้ความปลอดภัยในการฝึกได้จัดให้มีการฝึกทบทวนครูฝึกทั้งด้านวิชาการการฝึกสอนตลอดจนการใช้เครื่องช่วยฝึกอย่างถูกต้องและปลอดภัยตรวจสอบความปลอดภัยเครื่องช่วยฝึกจัดผู้ชำนาญเฉพาะทำการตรวจก่อนการฝึกในระหว่างการฝึกกระทำโดยครูฝึกที่รับผิดชอบอย่างสม่ำเสมอกระสุนวัตถุระเบิดและเครื่องทำเสียงเทียมได้จัดให้มีการวางแผนการใช้อย่างรอบคอบมีการควบคุมอย่างใกล้ชิดและไม่ให้รั่วไหลสู่ภายนอกเป็นอันขาด จัดรถพยาบาลและเจ้าหน้าที่พยาบาลประจำสถานีฝึกและกองพันฝึกปกครองทุกกองพันเพื่อเตรียมความพร้อมในการปฐมพยาบาลฉุกเฉินแก่นักศึกษาวิชาทหารก่อนนำส่งในขั้นต่อไป การประกอบอาหารนั้นได้เน้นในเรื่องของความสะอาดปริมาณและคุณภาพตามนโยบายของกองทัพบกโดยแต่งตั้งคณะกรรมการไปตรวจสอบการประกอบอาหารเป็นประจำทุกวัน การสุขาภิบาลสนามจัดที่พักแรมห้องน้ำห้องสุขา รวมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกที่จำเป็นให้เพียงพอต่อจำนวนนักศึกษาวิชาทหารในแต่ละผลัดจะไม่มีการเผาหรือฝังกลบขยะในพื้นที่โดยเด็ดขาดแต่จะใช้ถุงบรรจุจัดตำบลรวบรวมขยะแล้วนำไปทิ้งทั้งนี้โดยได้รับการอนุเคราะห์จากจังหวัดทหารบกกาญจนบุรีในการแนะนำและสนับสนุนพื้นที่ทิ้งขยะ การฝึกทุกพื้นที่จะไม่มีการตัดต้นไม้หรือทำลายสิ่งแวดล้อมการใช้สารจุลินทรีย์ EM บริเวณพื้นที่สูทกรรมและเขตสุขาภิบาลของกองพันและสถานีฝึกเพื่อกำจัดกลิ่นและแมลงวัน การปลูกฝังอุดมการณ์ความรักชาติและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์
ใส่หมวกเบเล่อย่างสวย
จัดให้มีการอบรมและปลูกฝังอุดมการณ์ความรักชาติให้กับนักศึกษาวิชาทหารเป็นประจำทุกผลัดนำนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่2และ5ชายหญิงทัศนศึกษาวัดป่าเลไลซึ่งเป็นที่ตั้งเมืองกาญจนบุรีเก่า
เท่ อาจจะเป็นการ โพกผ้าอะไรสักพัก มันก็ดู หล่อดีเหมือนกัน
จัดให้นำนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่3 4ทั้งชายหญิงเยี่ยมชมอุทยานประวัติศาสตร์สงครามเก้าทัพเพื่อให้เกิดความรักชาติหวงแหนแผ่นดินและสำนึกในความเป็นไทย ในการรวมพลทุกเช้ามีการร้องเพลงชาติ ยืนสงบนิ่งทำสมาธิระลึกถึงพระศาสนาของตนเป็นเวลา1 นาที และร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี หลังจากนั้นเป็นการกล่าวคำปลุกใจโดยครูฝึก
การที่นักศึกษาวิทยาหาร ต้องได้รับการฝึกอย่างหนัก ต้องมาลำบากตรากตรำ ก็เพื่อให้มีขีดความสามารถ ที่จะปกป้อง และรักษาไว้ ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์
ให้นักศึกษาวิชาทหารทุกชั้นปีชมภาพยนตร์ The Greatest King of the King
เจ้าอยู่หัว ท่านต้องทรงงานหนักเพื่อคนไทยทั้งประเทศ ทำไม การเป็นพระราชาถึงต้องทรงงานหนักขนาดนั้นด้วย
จัดให้นักศึกษาวิชาทหารหมุนเวียนเข้าชมนิทรรศการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์จากนั้นให้นักศึกษาวิชาทหารเขียนข้อความที่มีความประทับใจต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อเผยแพร่ลงในเครือข่ายอินเทอร์เน็ตในกิจกรรมนักศึกษาวิชาทหารรักชาติทำความดีถวายพระมิ่งขวัญเพื่อส่งเสริมและปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์และหากพบข้อความใดที่มีลักษณะพาดพิงสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ให้รายงานให้กองอำนวยการฝึกทราบเพื่อดำเนินการต่อไป เรียนเชิญพลเอกฉัตรชัยธรรมรักษาพลเอกพรางกูลกล้าหาญและพลเอกสุนัยสัมปัตตวนิชมาบรรยายเรื่องพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้กับนักศึกษาวิชาทหารครูฝึกผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารและเจ้าหน้าที่ประสานงานจากศูนย์ฝึกหน่วยฝึกส่วนภูมิภาคเพื่อนำไปขยายผลให้กับนักศึกษาวิชาทหารที่หน่วยต้นสังกัดรับผิดชอบ การป้องกันไข้หวัดใหญ่ 2009 จัดการอบรมบุคลากรเตรียมอาคารคัดกรองผู้ป่วยและสิ่งอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็น ให้ผู้ปกครองลงนามในหนังสือรับรองนักศึกษาวิชาทหารว่าไม่มีอาการป่วยและไม่สัมพันธ์กับผู้ป่วยที่มีอาการไข้หวัดใหญ่ 2009 ก่อนเดินทางเข้ารับการฝึก ตรวจอุณหภูมินักศึกษาวิชาทหารทุกนายก่อนขึ้นรถเดินทางเข้ารับการฝึกส่วนในพื้นที่ฝึกจะทำการตรวจอุณหภูมินักศึกษาวิชาทหารครูฝึกเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องในการฝึกที่อยู่ในค่ายฝึกทุกนายทุกช่วงเช้าและเย็นถ้ามีอุณหภูมิสูงกว่า 37.8 องศาให้นำส่งอาคารคัดกรองผู้ป่วยโรคไข้หวัดใหญ่ 2009 ทันทีจัดนายแพทย์และพยาบาลประจำอาคารคัดกรองผู้ป่วยตลอด 24 ชั่วโมงพร้อมกันนี้โรงพยาบาลค่ายสุรศรีจังหวัดทหารบกกาญจนบุรีได้จัดเตรียมยาเวชภัณฑ์และสถานที่ไว้รองรับผู้ป่วยที่ส่งมาจากอาคารคัดกรอง หน่วยบัญชาการรักษาดินแดนและกองอำนวยการฝึกภาคสนามขอตั้งปณิธานว่าจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจอย่างเต็มกำลังความสามารถเพื่อฝึกนักศึกษาวิชาทหารให้เป็นกำลังพลสำรองที่มีขีดความสามารถทางทหารตอบสนองภารกิจการเตรียมกำลังของกองทัพสมดังพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ว่า แม้หวังตั้งสงบจงเตรียมรบให้พร้อมสรร ศัตรูกล้ามาประจันจะอาจสู้ริปูสลาย
ข้าพเจ้า จะรับใช้ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และจะพิทักษ์รักษาไว้ ด้วยชีวิต